Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ยังคงมาต่อกับหนังสือที่ชื่อว่า Gamification จูงใจคนด้วยกลไกเกมนะครับ โดยเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยคุณตรังสุวรรณศิลป์นะ ก็เมื่อวานได้รีวิวไปตั้งแต่เรื่องตัวอย่างของ Gamification แล้วก็หลักการต่างๆนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงเทคนิคพื้นฐานจบตรงนี้นะ เทคนิคพื้นฐาน 3 เทคนิคนะครับ เทคนิคแรกเนี่ยตัวย่อมันคือ PBL นะครับเทคนิคแรกก็คือ P คือคำว่า point คือการใช้แต้มนะในการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนนะครับ เช่นเราไปซื้อของแล้วได้แต้มเราแต้มไปแลกนู่นแลกนี่นะครับ คราวนี้มาถึงตัว B ครับ เทคนิคพื้นฐานที่ 2 B มาจากคำว่า badge badge ก็คือเหรียญตรานะครับ ผมว่าหลายคนคงคุ้นเคยอ่ะเอาตัวอย่างของผมก่อนนะ เช่นเราไปตามเพจต่างๆ สังเกตไหม แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปบ่อยๆ ไปคอมเมนต์ ไปไลค์ ไปแชร์อะไรเงี้ย สักพักหนึ่งเนี่ยเพจนั้นเขาจะให้แบชมาว่าเป็น top fan เขาก็ถามเราว่าเราอยากจะ display หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะบอกผม display นะ เพราะผมก็ไม่ได้อายอะไรที่ผมจะตามเพจเหล่านั้นนะ ถ้าผมเป็น top fan ก็แปลว่าผมเนี่ยสนใจเพจเหล่านั้น แล้วก็เรียกว่า contribute อ่ะ ก็คือเข้าไป engage เข้าไปพูดคุยเยอะนะครับ badge เนี่ยมันเป็นการบอกว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรที่สำเร็จนะเขาบอกว่าแบชหรือเหรียญตราเนี่ยมันคือการสื่อสารกับผู้เล่นว่าพฤติกรรมใดสำคัญ เช่นเราอยากจะเป็น top fan เนี่ยอ่านเฉยๆไม่ได้นะ อ่านเฉยๆไม่ได้เป็น top fan คุณอาจจะต้องคอมเมนต์หน่อยอย่างเงี้ยเขาก็กำลังสื่อให้ผู้เล่นในที่นี้ก็คือคนที่เข้าไปในเพจนี้ว่าอยากได้แบชไหมล่ะ ถ้าอยากได้แบชหรือเหรียญตราเนี่ยนะ คุณต้องคอมเมนต์เยอะๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการใช้เหรียญตราหรือแบชเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป้าหมายชี้นำนะครับให้ผู้เล่นทราบว่าควรทำอะไรนะครับโดยที่ไม่ต้องบรรยายอะไรยืดยาวครับ บอกเลยว่าถ้าเราทำอันนี้ 3 ครั้ง 5 ครั้ง 10 ครั้ง คุณจะได้ตรานี้ตรานี้ อย่างพอดแคสต์เนี่ยถ้าใครฟังอย่างเช่น Podbean นะจำนวนชั่วโมงมันจะบอกเลยนะว่าคุณเป็นคนฟังระดับไหน คุณจะได้แบชมา หรืออันที่เห็นบ่อยสุดคือวิ่ง เวลาผมวิ่งเนี่ยถ้าวิ่งครบ 5 กิโลมันจะได้แบชอันนี้ครบ 10 กิโลได้แบชอันนี้อันนู้นอันนั้น มันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ เป็น challenge ที่เขาให้เราทำนะครับ คราวนี้ผู้เล่นเอาไปใช้ทำอะไร เอาไปโชว์คนอื่นครับ จริงๆแบชบางทีไม่ได้เอาเป็นแลกเป็นเงินเป็นทองนะ แต่โอ้โหเฮ้ยโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดาเว้ยไอ้นี่มันแบบระดับโกเลยนะเนี่ยแบชโกเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันได้โชว์คนอื่นนะ หรือบางทีเนี่ยมันได้ความเป็นพวกพ้องอะเรามีแบชแบบนี้แบบเดียวกันเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ยเราเป็นกูรูเรื่องนี้สมมุตินะผมอัดพอดแคสต์เนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยเขามีแบชว่าแบบ super podcaster อย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปเจอเพื่อนผมเช่นคุณลวิทย์หรือหลายๆคนที่เขาอัดพอดแคสต์กันอยู่นะคุณเคนนักรินหรืออะไรเงี้ยแล้วเป็น super podcaster เหมือนกันสมมุติเขามีให้นะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีนะ เรารู้สึกว่าแบบภูมิใจปะคือแบบเฮ้ยเราเป็นพวกพ้องเดียวกันนะ หรือเป็นรางวัลเลยนะครับการได้แบชเนี่ยสามารถจะดึงเป็นรางวัลได้เลย เช่นถ้าได้ตรงนี้จะได้รางวัลอะไรแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะทำให้ พฤติกรรมของคนเปลี่ยน เราผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะเหมือนเวลาเราไปวิ่งมาราธอนนะ สุดท้ายมันไม่ได้วิ่งเข้าแล้วเฉยๆนะมันได้อะไรกลับมาครับเหรียญ นี่ไม่ใช่ว่าเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงมีแค่3นะคนที่เข้าเส้นชัยทุกคนได้เหรียญตามเวลาที่กำหนดนะ ก็ได้เหรียญภูมิใจไหมผมเห็นโชว์กัน ใน Facebook เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะช่วยสร้างแรงจูงใจภายในให้เกิดขึ้นนะครับ อ่ะคราวนี้ P ไปแล้วนะ point B คือ badge นะครับอันที่ 3 คือ L leaderboard leaderboard คือตารางอันดับ ตารางอันดับบอกง่ายๆครับบอกว่าเราทำได้ดีขนาดไหนถ้าเทียบกับคนอื่นผมว่าถ้าใครเคยเล่นเกมเนี่ยเราจะเห็นเลยเต็มไปหมดเลยผมเคยเล่นเกมอย่างเช่น Line Pop นะเลิกไปนานแล้วนะ เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะตอนนั้นเล่นน่ะคือแบบก็ไม่รู้จะไปเอาอันดับหนึ่งไปเพื่ออะไรแต่มันภูมิใจนะเวลาเราเห็นอันดับเราขึ้นมาอันดับนู้นอันดับนี้แล้ว หลายๆที่เขาก็จะใช้ตารางอันดับจริงๆตารางอันดับเนี่ยมันมีตั้งแต่เพื่อแข่งขันนะใครได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ได้รางวัลอะไรไปก็ได้หรือไม่ต้องแข่งขันครับ อย่างผมออกกำลังกายไปวิ่งเนี่ยผมใช้แอป Nike นะ หลังๆก็ไม่ค่อยได้ active มากในแอป Nike แต่ว่าเคยใช้แล้วมันก็จะมี เพื่อนๆน่ะเข้ามาอยู่ในลีกเดียวกัน ก็แข่งกันโดยที่บางคนผมก็ไม่ได้กะว่าจะต้องชนะเขาหรอกแต่มันมีความสุขในการเห็นเราวิ่งจากอันดับ 5 เป็นอันดับ 4 อันดับ 4 เป็นอันดับ 3 อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้รางวัลอะไรนะมันไม่ได้แข่งขันแบบนั้นนะแต่ว่ามันมีกลุ่มคนที่เขาแข่งกันแล้วจริงๆตารางเนี่ยอาจจะมีหลายแบบก็ได้นะอย่างแอป Nike อาจจะมีตารางวิ่งแล้วก็มีตารางว่ายน้ำมีตารางนู่นนี่นั่น หรืออาจจะเป็นลีกหลายๆลีกบางคนบอกมีตารางถ้าเกิด มันมีคนแข่ง 300,000 คนอย่างเงี้ย ผมยกตัวอย่างเลย Fantasy Premier League ผมเล่นอยู่ คือถ้าเป็นตารางรวมนี่โอ้โหผมอยู่อันดับ 3 ล้านอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ค่อยจูงใจละแต่ผมมีกลุ่มเพื่อนเล็กๆกลุ่มนึงฮะ เพื่อนโรงเรียนแข่งกันมีอยู่ 10 กว่าคน สนุกละอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเหมือน division 1 2 3 4เราอาจจะเข้ามามือใหม่อาจจะอยู่ division ต่ำหน่อย division 4ค่อยๆไต่ขึ้นไปเหมือนเกมฟุตบอลอะไรเงี้ยพวกนี้ก็สร้างแรงจูงใจภายในได้นะครับ เพราะนั้น PBL นะ P คือ point B คือ badge แล้วก็ L คือ leaderboard นะ คราวนี้ถามว่าแล้วอาจารย์มีเทคนิคอื่นไหม หนังสือเล่มนี้ครับสอนเทคนิคเพียบเลยครับ กลุ่มเทคนิคอันอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับ PBL ซะทีเดียวก็คือเป้าหมายครับกลุ่มแรกนะเขาเรียกเป้าหมายเป้าหมายคือ goal จริงๆเป้าหมายมีหลายแบบนะอ่ะอันแรกคือ goal เลย คุณทำอันนี้เสร็จแล้วคุณถือว่าสำเร็จ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะเล่นเกมเนี้ยผมเคยถามลูกชายนะ เกมเนี้ย goal มันคืออะไร คือผมก็ไม่รู้นะ เห็นลูกชายเล่นเกมสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนุกของเขานะเขาก็บอกว่าเนี่ยก็ต้องยึดนู่นยึดนี่ยึดนั่น มันมี goal ไง ถ้าเป็นเล่นไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มี goal ใช่ไหมอันที่2เขาเรียก achievement achievement เนี่ยคือการบอกมันต่างจากเป้าหมายคือ มันบอกว่าทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้าง goal มันคือเรายังทำอะไรไม่เสร็จนึกออกไหมคือฉันจะต้องยึดอันนั้นแต่ฉันยังยึดอันนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเป็น achievement เนี่ยคือเขาจะบอกสิ่งที่เราทำสำเร็จมาในอดีตนะ เช่นเราตอนนี้เราวิ่งครบ 10,000 เมตรแล้วนะ วิ่งครบ 10 กิโลแล้วนะ วิ่งครบ 100 กิโลแล้วนะ วิ่งครบ1,000 กิโล นี่คือเราวิ่งครบไปแล้ว แต่เขาบอกเราว่าเนี่ยคือความสำเร็จของเรานะครับ อันที่ 3เขาเรียกว่า quest quest หรือ challenge อันนี้คือความท้าทาย มันคือการตั้งเป้าหมายย่อยๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายใหญ่ อย่างสมมุติเป็นเกมทั่วไปในเป้าหมายใหญ่จะต้องยึดครองประเทศในเกมนะ แต่เป้าหมายย่อยๆอาจจะต้องหา item มันให้เจอ หาอันนั้นให้ได้ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นเป้าหมายย่อยเขาบอกอย่าง Uber เนี่ยเขาจะมีทางเลือกให้กับคนขับครับ ถ้าขับได้เท่านั้นเท่านี้ชั่วโมงใน 1 อาทิตย์เนี่ยมีโบนัสพิเศษให้นี่เป็น quest เป็น challenge เล็กๆ กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มของเป้าหมายนะที่จะกระตุ้นทำให้เกิดพฤติกรรมนะกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มของกติกา กติกาเช่น การสะสม คุณสะสม item ให้ครบ 3 item แล้วคุณจะได้นู่นได้นี่ อาจจะได้เหรียญตราอย่างที่เราคุยกันนะอย่างนี้ก็ได้ หรือการความสงสัยและการค้นพบนะเปิดช่องให้เข้าไปสำรวจว่าอันในรูปนี้เจออะไรบ้างในหนังสือเล่มนี้พบคำผิดตรงไหนบ้าง ให้คนเข้าไปสำรวจ ค้นพบแล้วอาจจะมีอะไรรางวัลอะไรล่อใจ หรือบางทีแค่เราสำรวจเจอแล้วก็มีความสุขนะคุณสังเกตเห็นไหมพอดแคสต์ episode นี้เนี่ยผมพูดอะไรอันนึงที่มันเป็นเคล็ดลับเป็น trick หรือผมพูดอะไรผิดหนึ่งคำลองไปสังเกตดูซิอะไรเงี้ยยกตัวอย่าง อันที่ 3 เป็น competition ธรรมดาเลยจัดการแข่งขันเลยนะครับ สมมุติว่าไอเดียใครจะเจ๋งสุดอย่างเงี้ยจัดการแข่งขันก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกติกานะครับ หรืออันที่ 4 คือ collaboration cooperation แปลว่าการร่วมมือกันนะครับ ให้ทำเป็นกลุ่มทำกิจกรรมโน่นนี่นั่น นับแต้มรวมกัน เวลาเขาแข่งเขาเดินเนี่ยเขาบางทีเขาไม่ได้เดินคนเดียวนะ นับจำนวนก้าวอ่ะในหลายที่ทำงานเนี่ยแผนกไหนได้จำนวนก้าวรวมเยอะสุดก็เดินไงเข้าไปครับ ช่วยกันเดิน อันนี้เขาเรียกว่า cooperation อันถัดไปครับเขาเรียกว่า anticipation คือความคาดหวังนะครับ เช่นพวกโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณซื้อภายในวันนั้นวันนี้อย่างต่ำเท่านั้นเท่านี้เนี่ยคุณจะได้แต้มเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งเอาไปแลกอะไรก็ว่าไป อันถัดไปคือเรื่องเวลาครับ ใช้เยอะมากเลย marketing ใช่ไหม ต้องวันนี้ชั่วโมงนี้เท่านั้นคุณจะได้รับส่วนลดเยอะจะได้แต้มเยอะนู่นนี่นั่น ผมมีบัตรเครดิตอันนึง อันนี้ โฆษณาต่อก็ได้ผมไม่ได้เป็นความลับอะไร ที่ถือบัตรเครดิตนี่คือของกรุงศรีแมนยูเพราะผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาจะมีนะวันไหนแมนยูเตะเนี่ย แล้วคือก็เดี๋ยวคู่แข่งนะ ถ้าเตะกับทีมธรรมดาธรรมดาอาจจะได้แต้ม 2 เท่า ถ้าซื้อของภายในวันนี้นะ แต่ถ้าเตะกับลิเวอร์พูลนี่8เท่า เพราะว่ามันคู่คี่มาก แต่ต้องชนะนะแมนยูต้องชนะนะถึงจะ 8 เท่า แต่มันก็กระตุ้นทำให้ผมว่าเออถ้าผมจะซื้อผมซื้อวันนี้เว้ย เพราะอะไร เพราะวันนี้ถ้าแมนยูชนะมัน 8 เท่านะแต้มอ่ะมันได้ขึ้นอีกเยอะเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องของการใช้เวลานะครับ เป็นกติกาที่เขาให้มา หรือ unlockable คือทำอะไรที่ปลดล็อก คุณทำนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถจะปลดล็อกอันนี้ได้ ในเกมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า คุณอาจจะปลดล็อกประเภทที่ว่า คุณอาจจะเลือก อวตารได้อวตารก็คือตัวในเกมได้อิสระอย่างเงี้ย แต่คุณต้องทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นกิมมิคเป็นอะไรเล็กๆนะหรือบางอันเขาใช้มินิเกม มินิเกมคือเกมย่อยในเกมหลัก เรามีเกมหลักเนี่ยเราแถม คำถามเล็กๆคำถามนี้ตอบถูกได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีกเท่านึงอะไรเงี้ยนะครับเป็นมินิเกม อีกอันเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเสมือนจริงนะครับเขาเรียก virtual economy อันนี้คือทำเงินเสมือนขึ้นมาในระบบเลย แล้วผู้เล่นเนี่ยใช้ซื้อหรือแลกอะไรบางอย่างได้ สมมุติเขาอยากให้เราทำอะไรในเกมสักอย่างหนึ่งเนี่ย พอเราทำสิ่งนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณได้เหรียญ5 5เหรียญ10 เหรียญ20 เหรียญแล้วอาจจะไปซื้อไอเทมในเกมได้ แต่ Gamification ไม่ใช่การสร้างเกมนะ Gamification คือเอาพวกนี้เอามาใช้กับการทำงาน อย่างสมมติผมยกตัวอย่าง OKR ถ้าคุณอัปเดต OKR เนี่ยผมอาจจะ อัปเดตทีนึงผมใช้คุณ 10 เหรียญ เอ้ยเอา 10 เหรียญไปทำอะไร ถ้ามันครบ100เหรียญ แจก Starbucks 1 แก้ว อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะของการกระตุ้นทำให้คนอยากมาอัปเดต OKR บ่อยๆ อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะ หรือ virtual goods สินค้าเสมือนจริง คือไม่ใช่เป็นสินค้าที่จับต้องได้นะ แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของ สมมุติคุณอัปเดต OKR เมื่อกี้ แล้วผมบอกว่าพออัปเดต OKR แล้วนะ ต่อไปเนี่ย รูปโปรไฟล์คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นการ์ตูนได้ เป็นสินค้าเสมือนจริงนะเขาก็อาจจะอยากเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เขาจะได้โดดเด่นแตกต่าง หรืออาจจะมีอะไรคาดเป็นแบบ OKR Super OKR อะไรอย่างเงี้ย ภูมิใจอารมณ์คล้ายๆแบบนั้น นี่คือเทคนิค อันที่2นะ อันที่ 3เขาบอกว่าเทคนิคการตอบสนองต่อการกระทำ เช่น การมี progress bar progress bar คือแถบความก้าวหน้า อันนี้เวลาพวกเรียนออนไลน์ชอบใช้กันเยอะครับ เวลาเขาเรียนออนไลน์เนี่ย เขาจะบอกเลยว่าเราเรียนไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เชื่อไหมไอ้แค่เปอร์เซ็นต์ของการเรียนเนี่ยมันทำให้เรากระตุ้นนะว่าเออฉันอยากจะได้100มนุษย์เนี่ยทั่วไปเนี่ยเราไม่อยากทำอะไรค้างๆคาๆเราอยากจะทำอะไรให้ทำให้มันเสร็จ หรือเลเวลอันนี้เกมใช้บ่อยเลยเลเวลที่ 1 2 3 4 เราอยากจะขึ้นไปทีละเลเวลแล้วก็ไปสามารถใช้กับการทำงานได้นะ สถิตินี่ก็ใช่ สถิติเนี่ยเราจะบอกเลยว่าผมวิ่งเนี่ยมันมีสถิติเก็บไว้เลยว่าวิ่งวันละกี่กิโล พอมันวิ่งพอเราเห็นสถิติแล้วเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการใช่ป่ะ เราอยากจะวิ่งเดือนละ100กิโลตอนนี้มันไปได้กี่กิโลแล้วถ้ามันไม่มีเครื่องเก็บสถิติพวกนี้เป็นไง มันก็เบื่อเบื่อใช่ป่ะหรือวิ่งไปแล้ววิ่งทำไมใช่ไหม หรือบางทีมันบอกประมาณว่าทำติดต่อกันแล้วกี่วันนะผมเคยใช้นะ fasting อย่างเงี้ยมันจะบอกเลยว่าตอนนี้ fast ไปแล้วติดกัน 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน 10 วัน 20 วัน เราไม่อยากจะ break the chain อ่ะไม่อยากจะตัดให้มันแบบโอ้ทำมา 20 วันติดกันแล้วตอนนี้ทำไม่ได้ ลองทำดูนะ พวกนี้ช่วยจูงใจจริงๆ อีกอันเขาบอกว่าแต้มบุญหรือแต้มกรรม คือทำอะไรดีก็จะได้แต้มบุญ แต้มบุญก็คือแต้มที่มันเป็นแต้มบวกอะทำอะไรไม่ดีก็อาจจะได้แต้มกรรม แต้มกรรมก็คือแต้มลบอะอารมณ์แบบนี้นะครับ แต่เขาจะไม่เอาไปแบบแต้มบุญแล้วก็ไปลบแต้มบุญออกไม่ใช่นะคนละแต้มกันนะ เทคนิคกลุ่มที่ 4เขาบอกว่าเป็นการให้ผู้เล่นเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยความเต็มใจนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยอาจจะให้ผู้เล่นได้เข้ามาบรรลุเป้าหมายเป็นตัวเลือกของเขานะครับเขาบอกเช่น grinding grinding คือความภาคเพียรต่อเนื่องนะครับ เขาบอกสำหรับให้คนทำกิจกรรมติดต่อกันหลาย ๆ วัน เช่น ไม่ใช่ว่าวันนี้มาโหมทำอย่างเดียวแล้วได้แต้มเยอะเขาจะมี maximum เลย แต้มได้แค่นี้ แต่คุณต้องทำบ่อยๆลูกสาวผมเคยเล่นเกมตอนเด็กๆนะ บอกพ่อวันนี้อยากเล่นเกมบอกเฮ้ยวันนี้ทำการบ้านก่อนบอกงั้นขอหนูขอ login นิดนึงก่อนได้ไหมบอกทำไมอ่ะ เพราะว่าถ้าหนู login ติดกัน 7 วันหนูจะได้นู่นได้นี่ item ในเกมเขานะไป login ไปอย่างเงี้ย คือเขาต้องการให้เราเข้ามาทุกวันไงไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเล่น 20 10 ชั่วโมง แล้วก็อีกวันอีกสัปดาห์หนึ่งไม่เล่นเลยนะ แล้วก็มีกลุ่มเทคนิคอื่นๆครับ เช่น การแสดงตัวตนหรือ self expression นะครับ การแสดงตัวตนก็ เขาอาจจะให้เราโหลดรูปโปรไฟล์ของเราได้เองอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นตัวตนเราจะไม่เหมือนกับคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับ หรือการเปิดโอกาสให้เขาเห็นสถานะ นะว่าเราอาจจะเขียนอย่าง Twitter หรืออย่างอะไรก็ตามเนี่ย Instagram มันจะมีแบบ Line ก็ได้ มันจะมีประโยคทองของเราใส่เข้าไปใน status เรานะ หรือการเป็น role play นะ role play คือการสวมบทบาทครับ เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สวมบทบาทสมมุติครับว่าเออคุณเป็นคนแบบไหนยังไงเป็น role play นึกออกไหมคุณอยากจะเป็นใครอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เป็น role play เป็นคนคนนั้นเป็นนักฟุตบอล เป็นสถาปนิกเป็นอะไร อีกอันคือการมีเนื้อเรื่องเขาเรียก story กับ plot อันนี้สร้างเรื่องราวให้กับระบบ Gamification เลย เหมือนจำได้ไหมครับ เมื่อวานนี้ผมพูดถึงแอปอันนึงที่เขาบอกว่าเขาต้องการให้เด็กอ่ะบันทึกอาการป่วยของตัวเอง แต่ว่าเขาสร้าง story ขึ้นมาว่าเด็กเป็นนักสืบแล้วต้องหาการหาตัวร้ายอย่างเงี้ยอันนี้คือ story กับ plot นะหรือการสร้างเซอร์ไพรส์ครับ วันดีคืนดีอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เขาให้เขามีความสุขมีความสนุกขึ้นมานะครับ ก็เยอะแยะมากมายนะครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเทคนิคอื่นที่พบบ่อย ในกลุ่มของทำ Gamification เนี่ยก็คือ quest quest ก็คือความท้าทายที่มีย่อยๆระหว่างทางนะครับ แล้วก็เลเวลนะลำดับขั้นหรือการมีเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ก็เอามาช่วยสร้างสิ่งเหล่านี้ได้นะ ก็ผมว่าเป็นหลักคิดที่น่าสนใจนะเป็นแนวคิดแล้วกันนะครับ เป็นวิธีการที่น่าสนใจ คราวนี้ จะมาดูหลักคิด ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะออกแบบ Gamification เนี่ยเราจะทำยังไงนะเขาบอกอย่างแรกเลยต้องกำหนด พฤติกรรมที่พึงประสงค์ คือเราต้องรู้ก่อนเราอยากให้เขาทำอะไรอะนะครับ เราอยากให้เขาอัปเดต OKR อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราอยากให้เขาตั้งเป้าหมายท้าทาย หรือเราอยากให้เขาทำอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เราก็ไม่รู้จะออกแบบเกม ที่มันเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ได้ใช่ไหมครับ ค้นหาความต้องการของผู้เล่น แปลว่าอะไร แปลว่า คือคุณไม่ใช่ว่าคุณอยากให้เขาทำอันนู้นอันนี้ แล้วคุณไม่ได้สนใจว่าเขาทำแล้วเขาจะได้อะไรถูกปะคือ Gamification มันจะ work เมื่อเราไปทำอะไรที่มันตอบโจทย์เขาด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าเราบางคนเขาบอกว่าข้อนี้เป็นคนที่หลายคนชอบมองข้ามนะ ไม่ได้ดูว่าผู้เล่นเขาอยากได้อะไรนะ จะให้ต้องให้แต้มเขาเอาแต้มไปทำอะไร ถ้าแต้มมันไม่ได้ใช้ทำอะไรเขาก็ไม่รู้จะเอาแต้มไปทำอะไรจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูก่อนว่าผู้เล่นเน่ยเขาต้องการอะไร อย่างเมื่อกี้ถ้าผมยกตัวอย่างผมอยากให้คนอัปเดต OKR บ่อยๆเนี่ย ผมจะให้แต้มก็จริง แต่ว่าแต้มนั้นน่ะมันต้องไปแลกอะไรได้สักอย่าง แต่สมมุติว่าผมไม่ได้ไปสนใจความต้องการผู้เล่น ผมบอกว่าแต้มนี้แลกหนังสือได้ ปรากฏว่าผู้เล่นผมเขาไม่ได้เป็นคนอ่านหนังสือเลย จริงๆเป็นคนที่ชอบกินกาแฟกันมาก แต่ผมเอาดันบอกว่าแต้มนี้เอาไปแลกหนังสือ ไปซื้อหนังสือได้ฟรีเขาก็เฉยๆนะเขาไม่รู้จะอัปเดตไปทำไม แต่ถ้าผมเปลี่ยนใหม่ ผมบอกว่า แต้มเนี้ย มันเอาไปซื้อ Starbucks ฟรีนะ ไปแลกแก้วแลกซื้อ Starbucks ได้ฟรี เฮ้ย อย่างนี้อยากอัปเดตละนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องศึกษาความต้องการของผู้เล่นนะ ถัดไปนะครับทำความเข้าใจทางเลือกของผู้เล่นนะครับ คือเขาบอกแบบนี้ครับ Gamification เนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องทำทุกอันทุกอย่างทุกตอนนะเขาบอกจุดที่ส่งเสริมและขัดขวางพฤติกรรมที่พึงประสงค์คือจุดที่เราจะใส่ Gamification ขึ้นไป อย่างทำ OKR เนี่ย สมมุติว่าปัญหาเรามีอยู่จุดเดียวคือคนไม่ค่อยอัปเดต คือตอนเขียนเขียน OKR ได้ดีหมด แต่คนไม่ค่อยชอบอัปเดต เพราะฉะนั้นผมจะให้แต้มเฉพาะตอนที่เขาอัปเดต ไม่ใช่ให้แต้มยุบยับไปหมดเลยฮะ เพราะว่าอันอื่นเขาทำได้อยู่แล้ว อันอื่นเขาโอเคอยู่แล้ว เขาเขียน OKR เขาเขียนกันได้ดีอยู่แล้ว สมมุตินะครับ ตั้งเป้าหมายโอเคหมดแล้ว ไม่มีปัญหาใดๆเลย แต่มีปัญหาตรงไม่อัปเดต แต่ถ้าเกิดคุณไปให้แต้มเละเทะไปหมดเนี่ย สมมุตินะ ทุกอย่างให้เป็นแต้มหมด คนก็อาจจะเอาที่มันง่ายๆ ก็เขียนก็ได้แต้มแล้ว ก็โอเคแล้ว ก็เอาแค่นั้นก็พอแล้ว ส่วนอัปเดตก็ไม่อัปเดตเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูทางเลือกดูครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ point มันอยู่ตรงไหน แล้วเจาะทางเลือกตรงนั้นว่าเอาล่ะตรงเนี้ยมาถึงทางเลือกแล้วนะว่าคุณจะอัปเดตหรือคุณไม่อัปเดต ถ้าคุณไม่อัปเดตคุณไม่ได้แต้มไม่ได้แต้มคุณก็ไปแลกซื้อกาแฟไม่ได้ ถ้าคุณอัปเดตคุณก็ได้แต้มนะครับ ไม่ใช่ไปแต้มทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ อันนี้คือจุดที่เราต้องดีไซน์นะครับ คราวนี้พอเราให้ทางเลือกเสร็จอันที่ 4 คือเลือกใช้ Gamification ให้เหมาะสม เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างแต้มแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นแต้มอย่างเดียวไง มันอาจจะเป็นเลเวลก็ได้ใช่ป่ะ คุณอัปเดตบ่อยๆเนี่ยคุณได้เลเวลหรืออาจจะเป็น badge จำได้ไหมอัปเดตบ่อยๆเนี่ยจะได้แบบเป็น super OKR อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็น leaderboard โหเป็น rank เลย คนนี้อัปเดตบ่อยที่สุดอันดับหนึ่งเลยนู่นนี่นั่นอ่ะอย่างเงี้ยคือคุณก็ต้องดูอีกอะว่าอะไรที่มันเหมาะกับจริตของพนักงาน อะไรที่มันเหมาะ กับสิ่งที่เรา จะกระตุ้นเขาได้นะครับ แต่ละที่บางทีมันก็ต้องลองผิดลองถูกนะ อันเนี้ยแต่สุดท้ายก็บอกว่าอย่าลืมใส่ความสนุกลงไปด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนเล่นแล้วมันเบื่อว่า มันก็จะชินชาและสุดท้ายคนก็อาจจะไม่เอาละขี้เกียจทำละเลิกดีกว่านะครับ คราวนี้มาถึง part สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าข้อพึงระวังในการใช้ Gamification คือมันไม่ใช่ว่าโอ้ใช้แล้วดีหมดนะครับ อันแรกเลยต้องระวังนะ เน้นแต่เป้าหมายของเราจนลืมสิ่งที่ผู้เล่นต้องการทำอย่างผมเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง OKR ผมอยากให้คนอัปเดตบ่อยๆ นั่นเป้าหมายผม แต่ผมไม่สนใจเลยไอ้คนที่จะทำมันจะอยากได้อะไรมันจะไม่สนใจก็พังครับ คนก็ไม่อยากทำนะ อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแลกแต้มแล้วแต้มไปแลกหนังสืออย่างเงี้ยเขาจะเอาไปทำไมวะหนังสือ เขาไม่ได้ชอบอ่านหนังสือนะ อันที่ 2 คือเน้นแต่ความสนุกจนลืมไปว่า Gamification มีความหมายอย่างไรต่อผู้เล่น บางคนที่ไปไกลเลยนะครับ คือถ้าเป็นเล่นเกมเพื่อความมันเนี่ยโอเคเลย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเป้าหมายเรา อย่างเมื่อกี้ผมต้องการให้อัปเดต OKR แต่บางทีลืมเป้าหมายนี้ไปเลยนะ เฮ้ย วาดรูป OKR กันใครวาดสวยสุด คนนั้นแจกขนมเว้ยโห คนก็แข่งกันวาดรูปกันเลย แล้วก็แจกขนมทุกคน happy แต่ว่าถามว่ามันตอบโจทย์ผมไหม ไม่ตอบสุดท้ายก็ไม่มีใครอัปเดต OKR มีแต่มานั่งวาดโลโก้ OKR วาดรูปการ์ตูน OKR กัน ซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายไง บางทีคนลืมจริงๆนะครับ คิดว่าให้เล่นเกมก็ไปคิดเกมอะไรกันมาก็ไม่รู้นะครับ ถัดไปคือลืมไปว่า ผู้เล่นกำลังเรียนรู้และพัฒนาอะไร เราต้องดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คือเราต้องการสร้างแรงจูงใจภายใน เราต้องการให้เขาพัฒนาเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยบางทีมันไม่ต้องมี gamification ถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขด้วยตัวเขาเองเนี่ย มันก็อาจจะดึงออกเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันจุดตัวกระตุ้นขึ้นมานะ อีกอันนึงนะครับก็บอกว่าการสร้างระบบ Gamification ขึ้นมาใหม่ อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทที่แบบว่า โอ้โห คุณมีระบบเพียบเลยอ่ะ อันนี้ก็มี system นี้ระบบนี้มีซอฟต์แวร์อันนี้ อันนี้ก็มีซอฟต์แวร์อันนี้ แล้วแถมจะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งเป็น Gamification อีกอัน เป็นอันที่ 10 อ่ะ นึกออกไหม คือแต่ละอันมันมีระบบของมันเอง มี HR ก็มีระบบของ HR มีอะไรดีล่ะ Finance ก็มีระบบ Finance วันๆเนี่ยมีอยู่ 20 login เนี่ยแล้วก็จะสร้าง login ขึ้นมาใหม่ อย่างเงี้ยอาจจะไม่ work นะ เพราะว่ามันเยอะ ไม่ได้ห้ามสร้างใหม่นะ ถ้าสร้างใหม่ก็ทำได้ แต่ถ้ามันเยอะมากเนี่ย พยายามผนวกเข้าไปกับระบบเดิมนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปคิดสร้างใหม่เสมอไปนะ อีกเรื่องครับ Gamification ไม่ได้รับประกันว่าผลลัพธ์จะออกมาดีเสมอไป เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง OKR ใช่ไหมผมทำ Gamification ทำให้คนอัปเดต OKR บ่อยๆ มันจะช่วยแค่ตรงนั้นครับว่าคนอัปเดตบ่อย แต่ไม่ได้แปลว่า OKR มันจะ work นะ ถ้าเกิดคุณเขียน OKR ไม่ดี คุณเขียนไม่สอดคล้อง คุณตั้งเป้าหมายไม่เหมาะสม ถึงคุณจะอัปเดตบ่อยๆ Gamification work แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าผลลัพธ์ของ OKR มันจะ work เสมอไป ก็ต้องระวังอันนี้นะ อีกอันนึงเขาบอกว่าโครงการ Gamification อาจจะขายได้ยากเพราะมีคำว่าเกม คือบางคนเนี่ยฟังพอดแคสต์ผมแล้วบอกโอ้ยอาจารย์อินว่ะ ไอ้เรื่อง Gamification เนี่ยผมต้องไปให้หัวหน้ารู้จักละ หลายที่เลยนะ พอได้ยินคำว่าเกม โอ้ยเด็กๆเกมอีกแล้ว นี่พวกเรามัน professional แล้วอายุกันเท่าไหร่แล้ว พวกคุณจะให้มันเล่นเกมเนี่ยผมไม่ชอบเลย ผมต้องทำงานให้มันซีเรียส คือ Gamification มันไม่ใช่แค่เกมอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร มันมีคำว่าเกมอยู่จริง แต่ว่ามันเอาเกมมาสร้างแรงจูงใจภายในเป็นหลักนะครับ แต่บางคนเนี่ยเอาตรงๆเขาก็มีความคิดเชิงลบกับคำว่าเกมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ค่อย happy กับคำนี้นะครับ มันก็ขายได้ยากคำว่าขายได้ยากก็คือผู้บริหารบางท่านก็อาจจะปฏิเสธเลย พอได้ยินคำว่าเกม เผลอๆบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบคำว่าเกมตั้งแต่เห็นลูกๆเล่นแล้วล่ะ แล้วติดเกมกัน <laughs> ก็เลยอาจจะไม่อยากให้มาใช้ที่ทำงานก็ได้ หมดแล้วนะครับ เล่มนี้ผมว่าดีเลยดีเลย ชื่อ Gamification จูงใจคนด้วยกลไกเกมนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะเอาไปคิดต่อนะ สำหรับองค์กรที่ใช้ OKR อยู่นะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเป็นที่ปรึกษาองค์กรที่ใช้ OKR อยู่ 9 องค์กรเนี่ยนะเดี๋ยวจะมีช่วยกันคิด ผมว่าอาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้องค์กรได้ใช้ OKR ได้ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.